มีการโกงพม่าเกิดขึ้นครับ เพราะว่าแรงงานพม่าเป็นพันคนแหละเขาก็ลุกฮือขึ้นมาประท้วง โวยวายบอกว่าโดนบริษัทใหญ่เนี่ยรีดค่าต่อพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่าสูงเกินจริง เหตุเกิดที่จังหวัดเพชรบูรณ์ กลุ่มแรงงานเมียนมาเป็นพันคนเลยก็รวมตัวประท้วงบริษัทการเกษตรใหญ่ครับ พื้นที่บึงสามพัน โวยวายบอกว่าโดนรีดค่าต่อพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่าสูงเกินจริง จากปกติ 8,000 บาท แต่ทีนี้เขาเรียกเก็บรายละประมาณ 11,000 บาท ก็คือมากกว่าเดิม 3,000 เขาก็รู้สึกว่ามันแพงเกินไปนะไม่พอใจครับ ไปรวมตัวกันอยู่ภายในบริษัท Golden Line Business จำกัดก็คือสหฟาร์ม ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเรียกร้องให้บริษัทเนี่ยลดค่าใช้จ่ายในการต่อพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่า โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองนะก็ร่วมดูแลความสงบเรียบร้อยไม่ให้มันทำอะไรกันเกินเลยเกินไป ทำไมถึงแพงขึ้นกว่าเดิมได้ โดยตัวแทนของกลุ่มผู้ที่เขาชุมนุมนะเขาบอกว่าบริษัทนะครับได้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายต่อพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่าสูงถึง 11,500 บาท เอาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลย ทั้งที่ค่าใช้จ่ายปกติอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทต่อคนเท่านั้นเอง ต่อมาทางบริษัทสหฟาร์มนะเขาได้ส่งตัวแทนมาเจรจาเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกัน เกี่ยวกับปัญหาค่าใช้จ่ายในการต่อพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่าที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาเรียกร้องเนี่ยแหละ ทีนี้ก็ได้ประสานล่ามให้ประชาสัมพันธ์กับกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ให้มีการไลฟ์สดนะ เพราะว่ามันก็จะเสียชื่อบริษัทเขาแล้วก็หรือถ้าไลฟ์เนี่ยก็ให้มันเป็นไปในทางที่ไม่ให้เสื่อมเสียหรือว่าไปในแนวปลุกระดมอะไรแบบเนี้ยไม่เอา ทีนี้ทางล่ามเขาก็เลยประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประท้วงเข้าใจนะว่าเฮ้ยอย่าไลฟ์สดอย่างนั้นอย่าไลฟ์สดอย่างนี้ก็คือทำให้มันถูกต้องให้มันควรหน่อยอย่ามาเป็นแนวปลุกระดมไม่พอใจนี่ก็กลายเป็นว่าเจ้าของบริษัทไทยนี่แหละน่าจะโกงเขาอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ต่อพาสปอร์ตอะไรเนี่ยมันก็ลำบากเขาละทีเนี้ยที่จริงมันก็จะลำบากกับทางเจ้าของกิจการด้วยหรือไม่ก็ทางเจ้าของกิจการคิดว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยหาเมื่อไหร่ก็ได้หาง่ายก็เลยอ่ะกดขี่ซะอย่างนั้น ทีนี้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องขึ้นทะเบียนต่างด้าวบัตรชมพูอะไรเนี่ยนะนายจ้างเขาก็โวยกันมาหลายคนเหมือนกันว่ามันค่อนข้างจะยุ่งยากลำบากนะแล้วยังกลัวปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าถ้ารายงานตัวนะประเทศต้นทางเขาก็จะเหมือนจะคอร์รัปชันน่ะพม่าที่เป็นแรงงานพม่าก็จะโดนกักตัวไปเกณฑ์ทหารแทนที่แบบว่าลงทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยจะได้แรงงานพม่ามาคนหนึ่งกลายไปว่าโดนดึงตัวไปเป็นทหารเฉยเลยงั้นจะลงทุนไปเพื่ออะไรมันจะยุ่งยากไปหมดทุกช่องทางอะนะทีนี้ก็มีคนสองกลุ่มครับที่เขาพูดถึงกันนะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่จะจดทะเบียนใหม่กลุ่มนี้จะไม่ค่อยมีปัญหามากแต่ด้วยระยะเวลาที่สั้นก็คือให้ดำเนินการเสร็จภายใน15วัน ทีนี้รอบนี้กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเขาคาดว่าจะมีผู้ขึ้นทะเบียนใหม่ 400,000 คน แต่ก็ประเมินว่า 700,000 คนประมาณนี้แหละซึ่งอาจจะทำให้ระบบออนไลน์ของกระทรวงนี่ ล่มได้ ทีนี้จากที่มันยุ่งยากอยู่แล้วพอระบบล่มก็กลายเป็นว่ายุ่งยากไปกันใหญ่เลยปวดหัวไปตามๆกัน ตามข้อมูลนะเขาบอกว่าแรงงานลาวกับแรงงานเวียดนามเนี่ยสองประเทศนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจำนวนคนไม่ได้แบบเยอะเท่าอีก2ประเทศ ก็คือทางเขมรกับพม่าอันนี้คนเยอะมากเลยแล้วมันจะมีปัญหาเยอะที่สุดแล้ว โดยปัญหาหลักๆก็คือทางประเทศต้นทางเขานั่นแหละจ้องจะเล่นประชาชนของประเทศตัวเองอยู่ ลงทะเบียนถูกต้องเมื่อไรนะรายชื่อเข้ามาเลยรู้เลยว่าใครหนีเข้ามาประเทศไทยบ้างแบบนั้น ทั้งต้องมีการแสดงหลักฐานส่งเงินกลับบ้าน 25% ของพม่านะประมาณว่าถ่ายตังคนในประเทศตัวเองค่อนข้างยุ่งยาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดหมดสัญญาทำงานที่ประเทศไทยเมื่อไหร่ปุ๊บแล้วเขารู้นะจะโดนดึงตัวไปเป็นทหารทันที โดยมีการขู่ว่าถ้าเกิดคุณไม่กลับมาเป็นทหารมาเกณฑ์ทหารนะคุณก็จะกลายเป็นคนผิดกฎหมายไม่ว่าจะในประเทศพม่าหรือว่าในไทยก็จะผิดกฎหมายทั้งนั้นแหละอยู่ไหนก็ไม่ได้แบบนั้นเลยอย่างโหด ก็ประมาณนี้ครับเรื่องของแรงงานต่างด้าวสวัสดีครับ